ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในเวทีความมั่นคงของภูมิภาค เมื่อมีการเปิดตัวระบบขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมนักวิจัยและวิศวกรไทยร่วมกับภาคเอกชนภายในประเทศ ขีปนาวุธดังกล่าวมีชื่อรหัสว่าพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า เอส ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเป็นขีปนาวุธระยะกลางถึงไกลที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่ไทยเคยพัฒนาการเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีของไทยเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของกองทัพไทยในการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ แรงจูงใจเบื้องหลังการพัฒนา ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ไทยต้องพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มาจากความตระหนักถึงสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว โดยเฉพาะความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกความจำเป็นในการยกระดับระบบป้องกันประเทศให้สามารถตอบสนองภัยคุกคามยุคใหม่จึงกลายเป็นภารกิจเร่งด่วน อีกทั้งไทยต้องการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติและเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นขีปนาวุธพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า จึงถือกำเนิดขึ้นภายใต้แนวคิดป้องกันด้วยตนเองสร้างโดยคนไทย พยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า มีคุณสมบัติที่น่าจับตามองหลายประการ ดังนี้ ระยะยิงไกลสุด สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวรบอเนกประสงค์ สามารถติดตั้งหัวรบแรงระเบิดสูงเจาะเกราะหรือระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำวิถีทันสมัย ใช้ระบบ จี เอ็น เอส เอส ควบคู่กับ เอ ไอ เชิงคาดการณ์เพื่อตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย ความเร็ว สูงสุด มอก ห้า ไฮเปอร์โซนิกระยะต้น ทำให้ระบบป้องกันทางอากาศยากต่อการสกัดกั้น เทคโนโลยีหลบหลีกเรดาร์ พัฒนาโดยวัสดุพิเศษและดีไซน์พลศาสตร์ที่ลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้พยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า ได้รับการจัดให้เป็นขีปนาวุธระดับแนวหน้าของภูมิภาคที่ผลิตโดยประเทศในอาเซียน ระบบนำวิถีอัจฉริยะ จุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบนำวิถีที่ไทยพัฒนาขึ้นเองในโครงการนี้โดยใช้การผสานข้อมูลจากหลายแหล่งทั้งดาวเทียม เซ็นเซอร์แรงเฉื่อย และระบบวิเคราะห์ภาพแบบ Deep Learning ที่ติดตั้งบนขีปนาวุธโดยตรง นอกจากสามารถระบุตำแหน่งได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนสัญญาณแล้ว ยังสามารถวิเคราะห์เป้าหมายในเวลาจริงและตัดสินใจเลือกจุดกระทบได้เองช่วยให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงสุดและลดโอกาสเกิดความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างโดยรอบ โครงการพัฒนาระดับชาติ การพัฒนาพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า อยู่ภายใต้โครงการวิจัยร่วมระหว่างกระทรวงกลาโหม สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ วทป มหาวิทยาลัยวิศวชั้นนำ และบริษัทเทคโนโลยีไทยกว่า สิบสอง แห่งทั่วประเทศ การดำเนินโครงการนี้ใช้เวลากว่า ห้า ปีตั้งแต่การออกแบบต้นแบบจนถึงการทดสอบภาคสนาม โดยได้รับงบประมาณจากกองทุนยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติซึ่งรัฐบาลมองว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตมากกว่าการใช้จ่ายในทางทหารเพียงอย่างเดียว การทดสอบที่ประสบความสำเร็จ ขีปนาวุธพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า ได้ผ่านการทดสอบยิงจริงเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ณ พื้นที่ทดสอบลับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีการจำลองสถานการณ์จริงในสนามรบทั้งการยิงจากแท่นเคลื่อนที่และการตรวจจับเป้าหมายระหว่างการบิน ผลการทดสอบระบุว่าขีปนาวุธสามารถเดินทางถึงเป้าหมายที่ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที พร้อมกระทบเป้าเบี่ยงเบนไม่เกิน สิบ เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับแม่นยำสูงมากตามมาตรฐานโลก ผลกระทบต่อภูมิภาค การเปิดตัวขีปนาวุธนี้ส่งแรงกระเพื่อมอย่างมากในภูมิภาคอาเซียน โดยหลายประเทศเริ่มจับตามองความเคลื่อนไหวของไทย และให้ความสนใจในแนวทางพึ่งพาเทคโนโลยีของตนเองขณะเดียวกันพันธมิตรระดับนานาชาติของไทยก็เริ่มแสดงความยินดีและพร้อมจะแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาระบบบร่วมกัน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือไทยกำลังเปลี่ยนผ่านจากประเทศผู้ซื้ออาวุธไปสู่ประเทศผู้ผลิตอาวุธ และมีศักยภาพจะเป็นผู้ส่งออกในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบเพื่อป้องปรามมิใช่เพื่อการรุกราน ความมุ่งหมายต่อไปของโครงการ แม้พยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า จะเพิ่งเริ่มต้นแต่ทีมพัฒนาก็ได้เปิดเผยว่ามีแผนพัฒนารุ่นต่อไปในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเต็มรูปแบบพร้อมระบบควบคุมฝูง Swarming Control สำหรับการโจมตีแบบหลอกล่อและกดดันการป้องกันศัตรู ในอีกด้านกำลังมีความพยายามในการพัฒนาระบบยิงจากเรือรบและอากาศยานไร้คนขับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกสถานการณ์ บทสรุป การเปิดตัวขีปนาวุธพยัคฆ์เวหา สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธใหม่แต่มันคือตัวอย่างของการขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างแท้จริงมันคือก้าวแรกของไทยสู่การเป็นชาติที่มีความสามารถในการปกป้องตนเองในโลกที่ซับซ้อนมากขึ้นทุกวันเมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกถ่ายทอดสู่พลเรือนเช่นการสื่อสารดาวเทียมการคำนวณด้วย เอ ไอ และการผลิตวัสดุพิเศษประเทศไทยก็จะได้ประโยชน์ไม่เฉพาะในสนามรบ แต่ในระบบเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของประชาชนอีกด้วย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเทคโนโลยีความมั่นคงและการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญจากไทยและทั่วโลก